นับถอยหลังอีก ยี่สิบห้า วันนะคะ เราจะได้เลือกตั้งรวมถึงลงประชามติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันแล้ว ทุกวินาทีมีค่าจริงๆ
ครับ
วันนี้หลายๆพรรคนะคะ ลงพื้นที่ไปช่วยผู้สมัครหาเสียงไปดูที่พรรคเพื่อไทยกันก่อนนะคะ ไปกันที่จังหวัดสระบุรีค่ะ โดยทางคุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์และนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ
อืม ครับ
ก็เป็นสองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนำแกนนำพรรคชุดใหญ่เลย ลงพื้นที่ไปสระบุรีช่วยนายทวีจิตพัชนะผู้สมัครสสเขตหนึ่งและนายสมบัติอำนาคะผู้สมัครเขตสองหาเสียงค่ะ ท่ามกลางการต้อนรับอย่างคึกคักจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ พวงมาลัยดอกดาวเรืองต้องมา ดอกกุหลาบต้องมานะคะ
อ่า ครับ
โดยช่วงเช้าแวะตลาดสืบสิริอยู่ในอำเภอเมืองค่ะ ทางคุณยศชนันก็เข้ากราบสักการะเจ้าพ่อพระชัยมงคลเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนจะไปพบปะกับพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าที่มาจับจ่ายซื้อของนะคะบางคนก็นำดอกกุหลาบมาให้ และนอกจากนี้คุณผู้ชมคะมี signature ถ้าไปสระบุรีของฝากเขาคืออะไรนะ
กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บใช่ไหมอันนี้เป็นภาพตอนที่ไปไหว้พระกันก่อนนะคะเอาฤกษ์เอาชัย
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปไหว้พระก่อนน่าจะดีนะใช่ไหมคะ
อืม
นี่ก็มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้านะคะ ได้รับดอกกุหลาบไปอย่างท่วมท้นเลย ที่เชียงใหม่เขามีพวงมาลัยแคบหมูไปแล้วไง
ครับ
ที่สระบุรีของดีกะหรี่ปั๊บใช่ไหม
ใช่
ก็มีพวงมาลัยกะหรี่ปั๊บเหมือนกันนะคะ โดยชาวบ้านเอามาคล้องมอบเป็นกำลังใจให้กับว่าที่นี่ชาวบ้านบอกว่าที่นะคะ ก็คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยแหละ แล้วเรียกนายยศชนันว่านายกคนหล่อมาขอถ่ายรูปเป็นระยะด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
นายกหล่อจัง นายกหล่อจัง นี่ครับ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 หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม นายกหล่อจัง
สวยครับ
ได้เบอร์แล้วถูกใจ นี่ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ อุ๊ยนักข่าวได้ยินเหรอเนี่ย
พวงมาลัยคล้องคอผมก็นึกว่าเอากะหรี่ปั๊บของจริงมาห้อยเลยก็
อ๋อคือถ้า ถ้าของจริงน่าจะเปื้อนนิดนึงนะเออ
<laughs> ใช่ครับนะหลังจากนั้นครับก็เดินทางต่อไปยังตลาดเช้าแก่งคอยพบปะแฟนคลับที่มารอนะครับพร้อมกับสอบถามถึงนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทซึ่งนายยศชนันก็บอกว่าหากมีความจำเป็นและก็อยู่ในบริบทที่เหมาะสมในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็พร้อมจะสานต่อนอกจากนี้ก็ยังได้แวะพูดคุยกับพ่อค้าผักแล้วก็พูดถึงประเด็นการเพิ่มมูลค่าสมุนไพรอย่างมะระขี้นกและก็นโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ค่ะ ไปดูทางคุณอนุทินกันบ้างนะคะ ไปพร้อมกับนายพิพัฒน์รัชกิจประการลงพื้นที่ภาคใต้ไปช่วยสสภูเก็ตเขตหนึ่งหาเสียงที่ตลาดเกษตร ในอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้ามาให้กำลังใจค่ะ ชาวบ้านเนี่ยเอ่ยปากชมว่านายกตัวจริงหล่อกว่าในทีวี บางคนก็บอกว่ารบกับเขมรให้ชนะแล้วก็อย่าเปิดด่านด้วยนะคะมีชาวบ้านคนหนึ่งนำพวงมาลัยมามอบให้และขอให้นายกชนะเลือกตั้งค่ะได้สสให้มากที่สุด แล้วก็มีไม่น้อยเลยที่สอบถามถึงโครงการคนละครึ่งพลัสนะคะบางท่านก็เอาพืชผักผลไม้ให้กับท่านนายกกลับไปด้วยช่วงท้ายค่ะมีช่วงที่ คุณอนุทินนะคะได้ขึ้นคร่อมจักรยานที่ติดชื่อแล้วก็รูปผู้สมัครปั่นออกไปหาเสียงด้านนอกตลาดด้วยจุดนี้ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงโดยนายอนุทินบอกว่าภูมิใจไทยไม่ได้โหนกระแสชาตินิยมถ้าไม่นิยมชาติไทยของเราแล้วจะไปนิยมใครนะคะ
ไปต่อกันที่พรรคประชาธิปัตย์คุณผู้ชมนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับลงพื้นที่พบพี่น้องประชาชนนะครับที่สวนลุมพินีแล้วก็มีการชูวิสัยทัศน์การแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นอกจากนี้นะครับก็ยังย้ำว่าวันศุกร์นี้จะนำเสนอแผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ซึ่งเป็นโรดแมพเร่งด่วนเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศโดยจะเน้นไปที่การสร้างเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่สอดคล้องกับบริบทของโลกแล้ววันเสาร์ที่ สิบเจ็ด นะครับพรรคจะจัดระดมทุนเปลี่ยนรูปแบบการหาทุนแบบจัดเลี้ยงโต๊ะจีนมาเป็นการพบปะพูดคุยระหว่างสมาชิกพรรคแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งสามท่านและผู้สนับสนุนนะครับโดยมุ่งเน้นไปที่ทุนสีขาวครับ
ค่ะไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะคะทางพรรคประชาธิปัตย์ก็คือนายกรรองหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกค่ะไปช่วยคุณตานารากรผู้สมัครสสเขตหนึ่งเชียงใหม่พรรคประชาธิปัตย์หาเสียงนะคะโดยที่เชียงใหม่เนี่ยไม่มีสสจากประชาธิปัตย์มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ครับ
ดังนั้นก็เลยมาอ้อนขอโอกาสด้วยหลังจากนั้นก็ไปกราบพระพุทธรูปนะคะเป็นพระพุทธสิหิงค์ที่วัดพระสิงห์ไหว้พระธาตุประจำปีเกิดปีมะโรงเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะโดยการมาครั้งนี้คุณตะบอกว่าอยากให้มองถึงปัญหาปากท้องและนโยบายมากกว่าการผูกขาดพรรคใดพรรคหนึ่งประชาธิปัตย์พร้อมจะเข้ามาแก้ปัญหาของประเทศนะคะ